ช่วงควรรู้คู่รถนะครับ special ในสัปดาห์นี้ผมอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ผมอยู่กับนะครับรายการแข่งขันนะครับ GT World Challenge Asia 2025 ครับ รถแข่งทั้งหมดเนี่ยมี 30 คัน นักแข่ง 60 ท่านนะครับ คันหนึ่งใช้ต่อ 2 ท่าน รถที่ใช้เนี่ยเป็นรถที่ขายในท้องตลาดระดับซุปเปอร์คาร์นะครับขายทั่วโลกนะครับที่สำคัญคือวันนี้รายการเราได้มีโอกาสมายืนใน grid start นะครับจริงๆ grid start เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับคนธรรมดาจะมาเดิน เราพาผู้ชมมาชมในเรื่องของรถต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสนามแห่งนี้ครับ ติดตามชมกันได้เลยครับว่าเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ กองทัพรถซุปเปอร์คาร์ชั้นนำของโลก 30 คัน มูลค่ากว่าพันล้าน ลงสนามโชว์ความเร็วอวดสายตาแฟนชาวไทย ในศึก GT World Challenge Asia 2025 สนาม 3 แข่งขันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ในประเทศไทย ซึ่งเป็น race ที่ 5 และ 6 ของฤดูกาล รายการนี้นับเป็นหนึ่งในซีรีส์ดังที่จัดการแข่งขันทั่วทั้งทวีปยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย และเอเชีย เป็นรายการชิงเจ้าความเร็วที่แฟนความเร็วทั่วโลกติดตามชมอย่างมาก ภายใต้ซุปเปอร์คาร์ GT3 จากผู้ผลิตซุปเปอร์คาร์ชั้นนำอาทิ Mercedes-Benz AMG Ferrari 296 Porsche 911 Porsche 992 Audi R8 LMS BMW M4 Chevrolet Corvette Z06 และ Nissan GTR Nismo ครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นเชฟโรเลตโคเวตนะครับ รุ่นนี้มี 2 คันนะครับ ในการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาเขาบอกว่าเป็นเจ้าชายแห่งมาเลเซียโหสวยงามมากครับคุณผู้ชม หายากนะครับโคเวตเนี่ยบอกในโลกนี้หายากมากไม่เห็นที่นี่ครับเฟอร์รารี่ครับคุณผู้ชมครับซุปเปอร์คาร์ นี่คือ BMW ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคันนะครับ รถที่มีขายในท้องตลาดนะครับ จับต้องได้เลยครับนะครับ ไม่ใช่เป็นรถที่สร้างขึ้นมาเฉพาะการแข่งขัน เป็นรถที่มีขายแต่มาทำการแข่งขันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหรถหรูๆนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถทั้งหมดเนี่ยครับ30 คันใน grid start เนี่ยบอกแล้วราคาเป็นพันล้านนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่มูลค่าน้อยนะครับ ข้างหลังผมครับนี่ครับโคเวตอีกหนึ่งครับเชฟโรเลตครับของเจ้าชายมาเลเซียเป็นคันที่ 2 ครับ อยู่ใน grid start ที่ 1 นี่ถือว่าสุดยอดครับ น้องเอกครับ คุณอโนไทยเอี่ยมลำเนาครับ ผู้จัดการแข่งขัน Honda One Make Race
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับ พูดได้
ดีครับดีครับวันนี้ตื่นเต้นดี เพราะว่ามีร่วมกับรายการใหญ่อย่าง
ตื่นเต้นนะ
GT World Asia
เป็นสนามแรกเลยนะ
เป็นสนามแรกครับ
ก็มาร่วม
เป็น support race
เป็น support race ปีนี้ได้โอกาส
ได้โอกาส เพราะเป็นงานรถยนต์ที่ใหญ่สุดของบุรีรัมย์
แล้วก็ถือว่าเป็นของเอเชียด้วย
ใช่ใช่
วันนี้ขอบคุณน้องอโนไทยครับน้องเอกครับ
ครับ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 
วันนี้มาเจอที่สนามครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับข้างหลังครับ เริ่มแล้วมาแข่งขันนะครับ กับการแข่งขันของ GT World Challenge Asia นะครับ 2025 30 คัน นักแข่ง 60 คนบอกแล้ว โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ไฮไลท์ของ race นี้อยู่ที่การลุ้นแชมป์ดวลกัน 1 ชั่วโมงเต็มบวกอีก 1 รอบสนาม เริ่มจาก grid start ที่เบนกรีน นักขับจากสหราชอาณาจักร ภายใต้รถแข่ง Chevrolet Corvette Z06 GT3 R หมายเลข 99 เป็นเจ้าของ pole โดยจับคู่กับเจ้าชายเจฟฟรีย์ อิบราฮิม ประเทศมาเลเซีย จากสังกัด Yahoo Motorsport Racing JMR เป็นเจ้าของ pole ขนาบข้างด้วยมักซีน ออสเตน นักขับชาวดัตช์จากทีม KRC ในรถแข่ง BMW M4 GT3 Evo หมายเลข 89 โดยมี teammate จากจีนอย่างหลวนซุนฟั่นเป็นมือที่ 2 จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทการปะทะกันของรถแข่งหลายคันส่งผลให้ตัวเต็ง 3 คันต้องออกจากการแข่งขันทันที และกรรมการต้องส่ง safety car ออกมาวิ่งเพื่อเคลียร์ track กินเวลามากกว่า 10 นาที หลังจากนั้นเกมกลับมาดวลกันใหม่อีกครั้งในช่วงเวลาที่เหลืออีก 45 นาที และไม่มีอะไรที่พลิกผันในตำแหน่งหัวแถวชัยชนะตกเป็นของเจ้าชายเจฟฟรีย์ อิบราฮิมควบรถแข่ง Chevrolet Corvette Z06 GT3 R หมายเลข 99 รับช่วงต่อจากเบนกรีน teammate ชาวบริติชเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 56.990 วินาที ได้ฉลองแชมป์ใน race ที่ 2 ขณะที่อันดับที่ 2 เป็นของล้วนชุนฟันนักแข่งชาวจีน ทีม KRC ควบรถแข่ง BMW M4 GT3 Evo หมายเลข 89 หลังรับช่วงจากมักซีน ออสเตน teammate ชาวดัตช์ตามเข้าป้ายแบบเฉียดฉิว ด้วยเวลาตามหลังเพียง 0.350 วินาที ส่วนอันดับ 3 ได้แก่ไมค์โจ นักแข่งจากจีน และลาฟ อารอน teammate จากชาวสเปนิชภายใต้รถแข่ง Mercedes-Benz AMG GT3 Evo สังกัด Climax Racing ตามหลัง 1.223 วินาที หลังจาก 6 race จาก 3 สนามแรก สถานการณ์บนตารางแชมเปี้ยนชิพเปลี่ยนแปลงอย่างมาก โดยเจ้าชายเจฟฟรีย์ อิบราฮิม และเบนกรีน ขยับขึ้นรั้งจ่าฝูงจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในประเทศไทย มีทั้งสิ้น 93 คะแนน เหนือคู่แข่งอย่างแอนโทนีหลิว และโดเลียงบอสโคลัสซี่อันดับ 2 อยู่ 10 แต้ม